หยุดดูคลิปนี้หากไม่อยากหนังตาตกหรือคิ้วตกเร็ว วันนี้นะคะหมอมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเคยผ่าตัดยกคิ้วมาแล้ว หรือกำลังมี plan นะคะ อยากที่จะมาผ่าตัดยกคิ้ว Direct Brow Lift หรือ Sub Brow Lift นะคะ การล็อคคิ้วหรือดามคิ้วไว้หลังจากการผ่าตัดนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผลลัพธ์ของเราอยู่ได้นานหลายปีมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เคล็ดลับที่ว่านั้นคืออะไร หมอหญิงมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หมอหญิงแพทย์หญิงอัชราทองผล เป็นหมอประจำที่ YSC Clinic ค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามมามากมายเหมือนกันว่าทำยังไงให้คิ้วตกช้าลงหรือทำยังไงผ่าตัดไปแล้วจะอยู่ได้ถึง ห้า ปี สิบ ปีคะคุณหมอ เพราะว่าบางเคสนะคะเคยผ่าตัดจากที่อื่นมาแล้ว แต่ปี สอง ปีก็ต้องมาทำซ้ำอีกแล้วค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรมาฟังกันเลย สาเหตุนะคะที่ทำให้คิ้วตกเร็วนะคะ คือการขยับขมวดคิ้วและยิ้มบ่อยๆของเรานี่เองค่ะ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการหดของกล้ามเนื้อดึงคิ้วเราให้ต่ำลงทำให้หนังตาเราตกเร็วขึ้นค่ะ การรักษาหรือการดามล็อกคิ้วที่หมอจะพูดถึงนะคะ ก็คือการฉีด botox หรือ botulinum toxin ค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อหางตา และบริเวณหว่างคิ้ว เพื่อให้การขยับของกล้ามเนื้อทำงานได้ลดลงนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อทำงานได้ลดลง การหดตัวของกล้ามเนื้อและหัวคิ้ว หางคิ้วก็จะลดลงทำให้แรงดึงของคิ้วนะคะ ที่จะดึงลงแบบนี้ลดลงไปด้วยค่ะโบทูลินุมท็อกซินนั้นมีฤทธิ์อยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะทำให้เราควรจะมาพยุงผิวไว้นะคะ ต่อเนื่องปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะช่วยทำให้ริ้วรอยของเราดีขึ้นด้วยค่ะ ได้กำไรสองต่อแบบนี้ เป็นการพยุงผิวที่ง่ายและได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ นอกจากโบทูลินุมท็อกซินแล้วนะคะ ยังมีนวัตกรรมอื่นๆในการช่วยพยุงผิวหรือล็อกผิวเราไว้นะคะ เช่นการทำยกกระชับด้วยเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น Ulthera นะคะ HIFU นะคะ หรือ Thermage นะคะ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าอยากพยุงผิวล็อกคิ้วไว้ไม่ให้คิ้วตกเร็วหนังตาตกเร็ว สามารถ inbox เข้ามาถามเรื่องของเทคนิคการฉีดโบทูลินุมท็อกซินเพื่อยกคิ้วนะคะ ล็อกคิ้วไว้นะคะ ให้ประสิทธิภาพของคิ้วและหนังตาของเราอยู่ในระดับเดิมตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องหมอหญิงหมอคิ้วไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
Y S C Clinic หมอหญิงหมอคิว